สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณทรงพจน์สุภาผลครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ฮามาสยอมรับข้อเสนอหยุดยิงขณะที่อิสราเอลเดินหน้าโจมตีเฮซบอลลาห์ ประธานกรรมาธิการยุโรปแสดงความหวังต่อพัฒนาการด้านการค้าที่ดีหลังหารือสีจิ้นผิง และโพลชี้สหรัฐเป็นที่ยอมรับเรื่องผู้นำโลกเหนือจีน ขณะที่ไทยอยู่กลุ่มไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และทรัมป์เสี่ยงนอนคุกหลังละเมิดคำสั่งศาลห้ามให้ความเห็นประเด็นคดีเงินปิดปาก และเสริมข่าววันนี้ครับ อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีคืออะไร ทำไมจึงสำคัญต่อภูมิศาสตร์การเมืองโลกและนักวิจัยสหรัฐดึง เอ ไอ ทำนายแผ่นดินไหวล่วงหน้าแล้ว ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวแรกวันนี้ก็ต้องไปติดตามสถานการณ์การสู้รบ
ครับ
ที่ตะวันออกกลางนะครับ โดยกลุ่มฮามาสนะครับออกมายอมรับว่าตนตกลงที่จะรับข้อเสนอหยุดยิงที่จัดทำโดยทางกาตาร์และอียิปต์แล้วครับขณะที่ทางอิสราเอลยังไม่มีความเห็นในเรื่องนี้ แต่ก็เดินหน้าเตรียมพร้อมการโจมตีภาคพื้นดินเข้าใส่เมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาต่อไปครับ โดยกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ออกแถลงการณ์ในวันจันทร์ครับที่มีเนื้อหายืนยันการยอมรับข้อเสนอของรัฐบาลอียิปต์และกาตาร์หลังทีมเจรจาจากกรุงกรุงไคโรพยายามทำให้เกิดการพักการสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮามาสชั่วคราว รวมทั้งเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันที่ยังคงถูกคุมขังในฉนวนกาซาด้วย และขณะที่อิสราเอลยังไม่ได้ให้ความเห็นใดๆต่อพัฒนาการเรื่องนี้ กรุงเทลอาวีฟกล่าวในวันจันทร์ว่าประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกของเมืองราฟาในฉนวนกาซาควรเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่กองทัพอิสราเอลเรียกว่าเป็นพื้นที่ขยายด้านมนุษยธรรม ซึ่งรวมความถึงพื้นที่ของเมืองคานยูนิส ก่อนที่ฝ่ายตนจะเดินหน้าทำการโจมตีราฟาดังที่ประกาศไว้มาสักพักแล้วครับ โฆษกของกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ โพสต์ข้อความด้วยภาษาอาหรับทางสื่อสังคมออนไลน์ที่มีเนื้อความว่ากองทัพอิสราเอลจะลงมือใช้กำลังจัดการองค์การก่อการร้ายในราฟาและว่าใครก็ตามที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเป้าการโจมตีกำลังทำให้ชีวิตของตนมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ทั้งนี้โฆษกรายหนึ่งของกองทัพอิสราเอลกล่าวด้วยว่าอิสราเอลกำลังเตรียมสิ่งที่บอกว่าเป็นปฏิบัติการที่มีขอบเขตจำกัดในราฟาอยู่ ขณะที่มีรายงานว่าประชาชนราว หนึ่งแสน คนได้ถูกขอให้อพยพออกจากพื้นที่เมืองในเวลานี้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสรายหนึ่งของฮามาสกล่าวว่าคำสั่งให้ประชาชนอพยพออกจากราฟานั้นเป็นการยกระดับสถานการณ์ที่เป็นอันตรายและจะมีผลลัพธ์ตามมาครับ ก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพแผนที่ของพื้นที่ด้านมนุษยธรรมในเมืองคานยูนิสตามแนวชายฝั่งตะวันตกของกาซาก่อนที่จะมีการประกาศเพิ่มในวันจันทร์ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะขยายไปถึงชายฝั่งทางตอนเหนือและทางตะวันออกด้วยนะครับ
ครับส่วนสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้หรืออันราโพสต์ข้อความทางสื่อสังคมออนไลน์ในวันจันทร์นะครับมีเนื้อหาว่าปฏิบัติการของอิสราเอลในราฟานั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์เข็ญและความตายของพลเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นและผลลัพธ์ที่มีผลทำลายล้างต่อผู้คนกว่าหนึ่งล้านคนที่หลบภัยอยู่ในเมืองนี้นะครับ อันรายังกล่าวด้วยว่าตนจะยังคงทำหน้าที่ในราฟาให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และจะเดินหน้าจัดหาความช่วยเหลือที่จำเป็นต่อการช่วยชีวิตผู้คนต่อไปนะครับขณะเดียวกันอิสราเอลโจมตีใส่บ้านหลังหนึ่งในเขตภาคใต้ของเลบานอนติดกับพรมแดนอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่รายเมื่อวันอาทิตย์ตามรายงานของรอยเตอร์สนะครับโดยการโจมตีนั้นเกิดขึ้นที่หมู่บ้านมิสอัลจาบาวซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้อย่างหนักนะครับระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาในเลบานอน โดยผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนนั้นเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวนะครับทางด้านกลุ่มเฮสบอลลามีแถลงการว่าได้ยิงจรวดสิบลูกโจมตีใส่เมืองเคียยาตชโมนาทางภาคเหนือของอิสราเอลเป็นการตอบโต้นะครับคุณนพรัตน์
ครับจากสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางนะครับไปต่อกันที่ยุโรปกันบ้างครับโดยเจ้าหน้าที่ทางภาคตะวันตกของรัสเซียกล่าวว่าการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิตหกรายในเขตเบลโกรอดใกล้ชายแดนของทั้งสองประเทศครับ วิเชสลาฟ กลาดคอฟผู้ว่าการเขตดังกล่าวระบุผ่านแพลตฟอร์ม Telegram ว่ายานพาหนะหลายคันได้รับความเสียหายนอกจากมีผู้เสียชีวิตแล้วยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนด้วยครับ ทางฝ่ายยูเครนกล่าวว่าฝ่ายตนสามารถยิงโดรนตก สิบสอง ลำจากทั้งหมด สิบสาม ลำที่กองกำลังของรัสเซียยิงเข้ามาช่วงข้ามคืนในเขตซูมี ไม่มีรายงานความเสียหายหรือผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเจ้าหน้าที่ยูเครนนะครับ ประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์ของชาวออร์โธดอกซ์ว่าขอให้ชาวยูเครนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการภาวนาให้กับเพื่อนร่วมชาติและฐานแนวหน้า เขากล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้ามีธงยูเครนอยู่บนบ่าของพระองค์ เซเลนสกี้มีถ้อยแถลงดังกล่าวผ่านคลิปวิดีโอโดยมีฉากหลังเป็นมหาวิหารเซนต์โซเฟียอายุ หนึ่งพัน ปีและเขายังระบุด้วยว่าการต่อสู้กับรัสเซียดำเนินมา แปดร้อยสอง วันแล้ว ที่กรุงมอสโกของรัสเซียครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เข้าร่วมพิธีอีสเตอร์ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้การนำของอัครบิดรคิริล ประมุขแห่งคริสตจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์ ผู้สนับสนุนอย่างเหนียวแน่นของปูติน และต่อสงครามรัสเซียในยูเครนครับ พูดถึงรัสเซียนะครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวในวันจันทร์ว่ากองทัพจะจัดให้มีการซ้อมรบโดยมีอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเข้าร่วมด้วย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการประกาศซ้อมรบในลักษณะนี้ให้ประชาชนรับทราบนะครับแล้วก็
ครับ
วี โอ เอ ไทยโดยคุณสมพศสุภาผลจะพาเราไปรู้จักอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีหรือ Tactical Nuclear Weapons และความสำคัญต่อภูมิศาสตร์การเมืองโลกนะครับ
ครับเดี๋ยวจะไปรู้จักอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีกันก่อนนะครับว่าคืออะไรกันแน่อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนะครับหรือว่า Tactical Nuclear Weapons มีอำนาจการทำลายล้างน้อยกว่าขีปนาวุธวิถีโค้งข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์ที่สามารถทำลายเมืองได้ทั้งเมืองนะครับโดยมักจะถูกนำมาใช้ในการโจมตีทหารฝ่ายศัตรูในสนามรบ ปกติแล้วอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนั้นมีความรุนแรงราวหนึ่งกิโลตันนะครับน้อยกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่สหรัฐโจมตีใส่เมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองราวสิบห้าเท่า อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนี้มักบรรจุในหัวรบขนาดเล็กนะครับเช่นในจรวดติดเครื่องบินรบกระสุนปืนใหญ่หรือขีปนาวุธพิสัยใกล้ซึ่งขนาดที่กระทัดรัดก็ช่วยให้สามารถติดตั้งบนยานพาหนะหรืออากาศยานต่างๆได้นั่นเองนะครับ
ครับ
ความแตกต่างสำคัญอีกประการหนึ่งของอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิถีและอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์อันนี้สองอันที่ต่างกันนะครับ
ครับ
ก็คือ อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิถีนี้ไม่ได้ถูกจำกัดภายใต้สนธิสัญญาควบคุมอาวุธที่สหรัฐและรัสเซียได้ทำไว้ซึ่งแตกต่างกับนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์หรือว่า Strategic Nuclear Weapons นะครับที่ถูกจำกัดไว้ภายใต้สนธิสัญญาดังกล่าวด้วยเหตุนี้รัสเซียจึงไม่เคยเปิดเผยข้อมูลหรือจำนวนของอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิถีที่มีอยู่ในคลังอาวุธของรัฐบาลกรุงมอสโกนั่นเองครับคุณนพรัตน์
อืมครับ แล้วบทบาทของอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในสงครามรัสเซียกับยูเครนนี้คืออะไรเหรอครับ
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นสงครามเลยนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้ย้ำเตือนชาติตะวันตกหลายครั้งนะครับถึงแสนยานุภาพด้านนิวเคลียร์ของตนเองซึ่งรวมถึงคลังอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
จุดประสงค์ก็เพื่อทำให้ผู้นำชาติตะวันตกลดการสนับสนุนทางทหารต่อยูเครนนั่นเองโดยในช่วงเริ่มต้นสงครามปูตินมักจะใช้คำกล่าวว่า จะทำทุกวิถีทางในการป้องกันรัสเซียซึ่งรวมถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์หากจำเป็นนะฮะแต่ต่อมาปูตินก็ได้เริ่มลดระดับการคุกคามด้วยนิวเคลียร์ลงเมื่อยูเครนประสบความล้มเหลวในการแย่งชิงดินแดนคืนจากรัสเซียขณะที่กองทัพรัสเซียก็ได้รับชัยชนะในสมรภูมิต่างๆอย่างต่อเนื่องก็เรียกว่า
ครับ
ลด ลดคำขู่เรื่องอาวุธนิวเคลียร์ลงไปนะฮะเพราะว่ามีชัยในสงครามนั่นเอง
ครับ
เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับผู้นำรัสเซียก็ยังบอกด้วยว่าขณะนี้ยังไม่มีสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งใดคุกคามความเป็นรัฐของรัสเซียและไม่คิดว่าจะมีใครที่สติครบถ้วนและความทรงจำแจ่มชัดที่ต้องการใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีรัสเซียด้วยนะครับ
อืม แต่แล้วทำไมรัสเซียถึงส่งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีไปเบลารุสครับ
ครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับคุณนพรัตน์รัสเซียเนี่ยได้เคลื่อนกำลังอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีบางส่วนนะฮะซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกเนี่ยนะครับไปประจำการในเบลารุสเบลารุสเนี่ยมีพรมแดนติดกับยูเครนแล้วก็ติดกับชาติสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้หลายประเทศนะครับรวมทั้งโปแลนด์ลัตเวียและก็ลิทัวเนียด้วย
ครับ ครับ
รัสเซียเนี่ยต้องการใช้เบลารุสเป็นฐานที่มั่นทางการทหารในการทำสงครามกับยูเครนแล้วประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกของเบลารุสเองก็มีความสัมพันธ์ทางทหารใกล้ชิดกับรัสเซียแล้วก็เป็นผู้ที่ขอให้ปูตินเนี่ยนำอาวุธนิวเคลียร์มาประจำการเอาไว้ในพรมแดนของประเทศตนเองในส่วนที่ติดกับยูเครนนะครับ ทั้งปูตินและลูกาเชนโกบอกว่าการนำนิวเคลียร์ไปประจำการที่เบลารุสนั้นเป็นการตอบโต้ภัยคุกคามจากชาติตะวันตกซึ่งรวมถึงการที่อังกฤษตัดสินใจจัดหาปืนใหญ่เจาะเกราะบรรจุแร่ยูเรเนียมให้แก่ยูเครนด้วยนั่นเองนะครับ อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่รัสเซียติดตั้งในเบลารุสนั้น ก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียนะครับแต่ก็มีการฝึกฝนให้ทหารแล้วก็นักบินของเบลารุสเนี่ยสามารถใช้อาวุธเหล่านั้นได้ก็เรียกว่าทำให้รัสเซียเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มขึ้นในการโจมตีดินแดนทางภาคเหนือของยูเครนเพราะว่าเบลารุสเนี่ยมีพรมแดนติดกับภาคเหนือยูเครนอยู่นะฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับก็ยังสามารถคุกคามชาติสมาชิกของนาโต้ทางฝั่งยุโรปตะวันออกรวมไปถึงทางฝั่งยุโรปตอนกลางในทวีปยุโรปได้อีกด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณทรงพจน์ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตาดูนะครับว่าการซ้อมรบครั้งนี้ของรัสเซียจะส่งสัญญาณอะไรออกมาในภาวะความขัดแย้งโดยเฉพาะกับยูเครนที่ดำเนินมากว่าสองปีแล้วนะครับพักกันสักครู่นะครับยังมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจอื่นรออยู่ครับ มาติดตามประเด็นการเยือนยุโรปของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกันบ้างครับโดยผู้นำจีนเริ่มต้นการเยือนด้วยการเข้าประชุมระดับไตรภาคีกับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสและเออร์ซูลาฟอนแดร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเพื่อหารือประเด็นต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการค้าระหว่างจีนและยุโรปรวมทั้งเรื่องของสงครามรัสเซียและยูเครนด้วยครับ โดยก่อนการเข้าร่วมประชุมในวันจันทร์นะครับทั้งประธานาธิบดีมาครองและฟอนแดร์ไลเอนต่างก็ย้ำว่าการหารือครั้งนี้จะเน้นไปที่ประเด็นการค้าที่เป็นธรรมระหว่างสหภาพยุโรปและจีนเนื่องจากกรณีที่รัฐบาลกรุงปักกิ่งให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมของตนอย่างมากจนทำให้สินค้าราคาถูกทะลักเข้ามาในตลาดยุโรปอย่างมากมายครับ และหลังการหารือสิ้นสุดลง ฟอนแดร์ไลเอนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าจีนที่ยอมทำการค้าอย่างเป็นธรรมนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกฝ่าย พร้อมระบุว่าการทำการค้าให้เป็นธรรมนั้นทั้งสองต้องยอมเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายเข้าถึงตลาดของตนได้ และเราก็ได้หารือว่าจะเดินหน้าเปิดทางเข้าถึงตลาดอย่างจริงจังได้อย่างไรบ้าง ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปยังแสดงความมั่นใจด้วยว่าทั้งสองฝ่ายจะเดินหน้าในเรื่องดังกล่าวไปด้วยกันได้ แต่ก็ย้ำว่า อี ยู จะไม่ยอมละทิ้งแผนการปกป้องเศรษฐกิจและความมั่นคงของตน ทั้งยังจะพร้อม งานเครื่องมือปกป้องการค้าของเราทั้งหมดอย่างเต็มที่ที่มีอยู่หากมีความจำเป็นต้องทำเช่นนั้นนะครับ นอกจาก ประเด็นการค้าแล้ว ฟอนแดร์เลเยนเปิดเผยว่าที่ประชุมยังได้หารือเรื่องของรัสเซียและการที่มอสโกส่งกองทัพรุกรานยูเครน แต่ก็ได้ชื่นชมจีนที่บอกว่ามีบทบาทสำคัญในการลดระดับความตึงเครียดจากภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์อันไร้ความรับผิดชอบของรัสเซียด้วยครับ ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปบอกกับผู้สื่อข่าวอีกด้วยว่าเธอได้ขอให้จีนให้ความมั่นใจว่ากรุงปักกิ่งจะไม่จัดหาอาวุธใดๆให้กับรัสเซีย ซึ่งรวมถึงกรณีของสินค้าที่สามารถใช้งานได้ทั้งเชิงพาณิชย์และเชิงทางทหารนะครับ เช่นเทคโนโลยีที่สามารถถูกนำไปดัดแปลงเพื่อใช้เป็นอาวุธได้ หลังการประชุมไตรภาคีสิ้นสุดลงประธานาธิบดีมาครองและประธานาธิบดีสีก็เข้าร่วมประชุมทวิภาคีกันต่อนะครับ โดยหลังการเยือนฝรั่งเศสเป็นเวลาสองวันผู้นำจีนจะเดินทางต่อไปยังเซอร์เบียและก็ฮังการีครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องของผู้นำโลกหลายคนทีเดียวนะฮะในวิดีโอก็แสดงให้เห็นทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองด้วยคราวนี้นะฮะก็มาถึงเรื่องของการสำรวจความคิดเห็นที่เกี่ยวกับผู้นำโลกเมื่อปี
อืม อืม
สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับ
จัดทำโดย แกลลอปนะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยออกมาบอกว่า มีกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าสหรัฐมีความเป็นผู้นำโลกมากกว่าจีนนะครับแต่ที่น่าสนใจอย่างก็คือ เอ่อส่วนใหญ่ก็จะบอกเช่นกันว่าตอนนี้เป็นขาลงของทั้งสองประเทศคือทั้งสหรัฐและจีนด้วยนะฮะ
อืม
รายงานของแกลลอปนะครับบอกด้วยว่าแม้สหรัฐมีแต้มต่อเหนือจีนในเรื่องของภาวะผู้นำโลกแต่ระดับการสนับสนุนของสหรัฐนั้น สนับสนุนที่มีต่อสหรัฐนะครับมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้นำอเมริกันณเวลานั้น
อืม
ข้อมูลช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีพบนะครับว่าผู้นำจากพรรคเดโมแครตนะฮะมีแนวโน้มที่จะได้รับการสนับสนุนในโลก มากกว่าผู้นำที่มาจากพรรครีพับลิกันอันนี้น่าสนใจมาก ในปีที่แล้วนะครับสหรัฐได้คะแนนเหนือจีนเรื่องภาวะผู้นำโลก แปดสิบเอ็ด ประเทศ เทียบกับ ห้าสิบสอง ประเทศของจีนนะครับจากการสำรวจทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประเทศด้วยกันแกลับแบ่งกลุ่มประเทศเป็น เจ็ด กลุ่มนะครับตามระดับการยอมรับความเป็นผู้นำโลกของจีนและสหรัฐไล่เรียงตั้งแต่สนับสนุนจีนอย่างมากไปจนถึงสนับสนุนสหรัฐอย่างมาก สำหรับประเทศไทยนะครับมีการยอมรับสหรัฐและจีนในระดับที่ใกล้เคียงกันโดยอยู่ในกลุ่มกึ่งกลางพอดีเลยนะฮะของการแบ่งเจ็ดกลุ่มดังกล่าวโดยหมวดประเทศที่ไทยอยู่ในกลุ่มตามผลการสำรวจนั้นเรียกว่า
ครับ
contested non-aligned นะครับหรือว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดชัดเจน ผลการสำรวจยังชี้ได้ว่าสหรัฐได้รับการยอมรับในเรื่องภาวะผู้นำโลกสูงสุดจากประเทศคอสโวส่วนจีนนั้นมีรัสเซียเป็นประเทศที่ให้การยอมรับสูงสุดนะครับ
ครับ รายงานระบุด้วยว่าความได้เปรียบจากการเป็นที่ยอมรับมากกว่าก็มีความสำคัญต่อความสามารถของประเทศเรื่องการใช้อิทธิพลและทำให้มีโอกาสมากกว่าที่จะดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางไว้นะครับ รายงานชิ้นนี้กล่าวด้วยว่าข้อได้เปรียบเรื่องการเป็นที่ยอมรับคือตัววัดหนึ่งที่สามารถสะท้อนองค์ประกอบของซอฟต์พาวเวอร์ได้ อย่างไรก็ตามทั้งสหรัฐและจีนอยู่ในทิศทางขาลงครับ และแกลลอประบุว่ามีสัญญาณที่ชี้ว่าความตื่นตัวกำลังลดลงต่อทั้งสองประเทศในฐานะมหาอำนาจโลก แต่ก็มีบางประเทศที่สหรัฐและจีนสร้างการยอมรับในระยะยาวได้นะครับคุณทรงพจน์
ครับ
ตัวอย่างเช่นจีนได้รับการสนับสนุนจากหลายชาติในแอฟริกา ตั้งแต่แทนซาเนีย ยูกันดา ไปจนถึงมาลาวีและแอฟริกาใต้ ส่วนสหรัฐก็มีอินเดีย ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ และเวียดนามที่สะท้อนทิศทางความได้เปรียบของอเมริกาในระยะยาวครับ รายงานฉบับนี้ชี้ว่าภารกิจของจีนต่อประเทศในภูมิภาคเดียวกัน ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาจากความรู้สึกว่ามีภัยคุกคาม และทำให้ประเทศเหล่านั้นต้องหันไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐแทนครับ
ครับมาฟังข่าวการเมืองในอเมริกาบ้างนะครับ ผู้พิพากษานครนิวยอร์กนะครับที่นั่งบัลลังก์ในคดีอาญาว่าโดยการใช้เงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่ก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มีคำสั่งสั่งปรับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ด้วยกันจากฐานความผิดละเมิดอำนาจศาลนะครับพร้อมกับเตือนด้วยว่าหากละเมิดคำสั่งของศาลอีกครั้งอาจมีการลงโทษจำคุกได้นะครับตามรายงานของรอยเตอร์ส การสั่งปรับเงินโดยศาลนี้ถือเป็นครั้งที่สิบสำหรับทรัมป์ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งห้ามไม่ให้ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการไต่สวนที่กำลังดำเนินอยู่นั่นเองโดยผู้พิพากษาฮวนเมอร์ชานกล่าวนะครับว่าการสั่งปรับทรัมป์เป็นเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์เมื่อเก้าครั้ง เก้าครั้งก่อนหน้านี้นั้นเหมือนจะไม่ได้ช่วยให้อดีตประธานาธิบดีสหรัฐและนักธุรกิจผู้ร่ำรวยผู้นี้หลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำผิดและละเมิดคำสั่งศาลแม้แต่น้อยนะครับภายใต้คำสั่งนี้ทรัมป์ถูกห้ามไม่ให้ออกมาพูดในที่สาธารณะเกี่ยวกับคณะลูกขุนและพยานทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีอาญาแรกที่เกิดขึ้นกับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเอง การสั่งจำคุกทรัมป์นั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในคดีครั้งประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่อดีตผู้นำประเทศถูกดำเนินคดีในข้อหาจ่ายเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่สตอร์มี่แดเนียลส์ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ผู้พิพากษาเมอร์ชานกล่าวว่าตนมองว่าคำสั่งจำคุกนั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆ เพราะการดำเนินการดังกล่าวทำให้กระบวนการพิจารณาคดีหยุดชะงักทำให้เกิดปัญหาความท้าทายและด้านความปลอดภัย และจะทำให้การเลือกตั้งประธานาธิบดี ปีนี้มีความยุ่งยากมากขึ้นนั่นเอง ถึงกระนั้นผู้พิพากษาผู้นี้กล่าวนะครับว่าการล่วงละเมิดคำสั่งห้ามให้ความเห็นอย่างต่อเนื่องและจงใจของทรัมป์นั้นถือเป็นการมุ่งทำลายต่อหลักนิติธรรมโดยตรงนะครับ การสั่งปรับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งที่ สิบ มีสาเหตุมาจากการที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนทางสถานีโทรทัศน์ โดยกล่าวว่าคณะลูกขุนถูกเลือกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกเดโมแครต พื้นที่นั้นส่วนใหญ่เป็นพวกเดโมแครต นั่นคือคำกล่าวของทรัมป์
ครับ
ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานข่าวชิ้นนี้และข่าวอื่นของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram แล้วก็ X วี โอ เอ Thai รวมทั้งกลับไปฟังอ๋อ subscribe ที่ YouTube วี โอ เอ Thai ด้วยและฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify วี โอ เอ Thai ครับ มาดูประเด็นข่าวธุรกิจกันบ้างครับ เริ่มต้นด้วยรายงานการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์นะครับ วันนี้เขียวยกแผงอีกครั้งครับ โดยดาวโจนส์บวก เกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสอง จุด เอส แอนด์ พี พุ่งขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุด NASDAQ พุ่งสูงสุดครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า จุด ส่วนราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ เก้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบหกบาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ
ครับ ไปที่เรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่มีผลต่อการขึ้นลงของตลาดหุ้นอย่างมากก็คือบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลานั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดก็มีรายงานออกมานะครับบอกว่าเทสลาเนี่ยเตรียมปลดพนักงานเพิ่มในฝ่ายซอฟต์แวร์ฝ่ายบริการและก็วิศวกรนะครับอันนี้เป็นรายงานที่ สอบถามมาจากแหล่งข่าวเปิดเผยโดย Electrek นะครับซึ่งเป็นนิตยสารหรือเป็นสื่อที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับแหล่งข่าวระบุว่าพนักงานของ เทสลา ได้รับอีเมลเรื่องการปลดพนักงานรอบใหม่เมื่อสุดสัปดาห์นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปลดพนักงานชุดใหญ่ก่อนหน้านี้ เทสลา ของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ก็ประกาศยุบฝ่ายพัฒนาระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และเมื่อเดือนที่แล้ว เทสลา ก็ประกาศนะครับว่าจะลดจำนวนพนักงานทั่วโลกลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมถึงตำแหน่งงานมากกว่า หกพันเจ็ดร้อย ตำแหน่งในเท็กซัส แคลิฟอร์เนีย เนวาดา และนิวยอร์กด้วยที่ผ่านมานั้น เทสลา เผชิญแรงกดดันจากยอดขายที่ลดลงนะครับและการแข่งขันด้านสงครามราคากับคู่แข่งจากหลายชาติโดยเฉพาะจีน นักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่า เทสลา กำลังหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุมรถยนต์อัตโนมัติรวมทั้งเทคโนโลยีรถแท็กซี่ Robotaxi นะครับและหุ่นยนต์ Humanoid Optimus มากขึ้นนั่นเองทำให้มัสต้องลดขนาดทีมงานด้านอื่นลงเพื่อโยกทรัพยากรไปยังโครงการใหม่ๆเหล่านั้น เทสลาเปิดเผยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่าน่าจะสามารถลดต้นทุนได้ถึง ส มร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่สองจากการปลดพนักงานรอบนี้นะครับซึ่งก็รวมถึงผู้บริหารระดับสูงหลายคนอีกด้วยครับ
ครับจาก Tesla ไปที่อีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ก็ทุกคนก็รู้จักกันดีบริษัท Microsoft ครับกำลังเดินหน้าพัฒนาโมเดลภาษาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ชุดใหม่ของบริษัทที่ว่ากันว่ามีความสามารถพอที่จะแข่งกับ Google และบริษัท OpenAI ได้ตามรายงานของสำนักข่าว Reuters ที่อ้างข้อมูลจากนิตยสาร The Information ครับ โมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่ Microsoft กำลังพัฒนาขึ้นมาเองนี้นะครับเป็นการพัฒนาภายในมีชื่อว่า เอ็ม เอ ไอ วัน และอยู่ในภายใต้การดูแลของมุสตาฟาสุไลมาน ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Google DeepMind และอดีต ซี อี โอ ของบริษัท Startup Inflection ที่เพิ่งเข้ามาร่วมงานกับ Microsoft ได้เมื่อไม่นานมานี้ตามข้อมูลของ The Information ที่อ้างแหล่งข่าวภายในสองรายครับอย่างไรก็ดียังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการพัฒนาโมเดลนี้ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าท้ายที่สุดแล้วระบบนี้จะทำงานได้มีประสิทธิภาพดีมากเพียงใดครับรอยเตอร์ติดต่อไปยัง Microsoft เพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธกลับมานะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว Microsoft เพิ่งเปิดตัวระบบปัญญาประดิษฐ์ขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Phi ทรี Mini ที่ชี้เห็นถึงความตั้งใจของบริษัทแห่งนี้ในการดึงดูดฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น ซึ่งกำลังมองหาทางเลือกที่มีประสิทธิภาพคุ้มทุนอยู่นะครับ พูดถึงเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับ นักวิจัยในสหรัฐโดยเฉพาะในรัฐเท็กซัสครับกำลังพยายามศึกษาหาวิธีใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์เพื่อช่วยทำนายการเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งหากประสบความสำเร็จก็จะนำไปสู่การเตือนภัยล่วงหน้าและช่วยรักษาชีวิตของผู้คนได้มากมายนะครับ คุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายงานจากเดียนามิเชลผู้สื่อข่าว วี โอ เอ มานำเสนอครับ
แผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติที่ยังไม่สามารถพยากรณ์ได้ และที่ผ่านมาเหตุภัยพิบัติที่รุนแรงนี้ก็เกิดขึ้นทั่วโลก โดยปราศจากการเตือนล่วงหน้า
Predicting earthquakes is the holy grail of the whole uh, seismology, so people have been trying to do it more than a hundred years.
เซอร์เกย์โฟเมลอาจารย์ด้าน ธรณีฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเท็กซัสวิทยาเขตออสติน หรือว่า ยู ที กล่าวว่าสำหรับแผ่นดินไหววิทยาการพยากรณ์แผ่นดินไหวถือเป็นสิ่งสุดท้ายที่รอคอยมาอย่างยาวนาน ผู้คนพยายามทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว ทีมงานที่ ยู ที ได้พัฒนาแบบจำลองเพื่อพยากรณ์การเกิดแผ่นดินไหว โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งนำไปใช้ในการแข่งขันที่กินเวลานานถึง สอง ปี เพื่อทำนายการเกิดแผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์ หยางคังเฉิน หัวหน้าทีมการแข่งขัน และเป็นผู้ช่วยอาจารย์ประจำสำนักเศรษฐธรณีวิทยาของ ยู ที เผยว่าพวกเขาสามารถพยากรณ์แผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสิ่งที่ทำนายได้มีทั้งความรุนแรง จุดเกิดเหตุ ไปจนถึงโอกาสของการเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ทีมชนะการแข่งขัน
Because of the, the competition, we have a, a very good data set
เฉินเล่าว่าเนื่องจากจะต้องลงแข่งทำให้เรามีชุดข้อมูลที่ดี
and test bed. Uh, most importantly, that's a real-time test bed.
มาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชุดทดสอบแนวคิดแบบเรียลไทม์ หัวหน้าทีมในการแข่งขันนี้ยังระบุว่าโมเดลปัญญาประดิษฐ์ช่วยประมวลข้อมูลที่ป้อนให้และทำนายการเกิดแผ่นดินไหวรวมถึงค้นหารูปแบบของภัยธรรมชาตินี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เกินศักยภาพของมนุษย์ที่จะวิเคราะห์ด้วยตนเองได้ ทีมงานของ ยู ที ยังทำงานร่วมกับ TexNet ซึ่งเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังแผ่นดินไหววิทยาของรัฐเท็กซัสด้วย
We could identify which are the parameters of the ground motion or the electromagnetic sensor system is changing prior to the earthquakes.
อเล็กซานเดอร์ ซาฟ ไวดิส
And because of that, we can see when in the future those parameters are changing again.
ผู้ สอบหลักของ TexNet อธิบายถึงหลักการ ว่า ถ้าเราสามารถระบุพารามิเตอร์ หรือว่าค่าตัวแปรที่
And when they change, then we expect to have an earthquake.
เกี่ยวข้องกับการ เคลื่อนที่ของพื้นดินหรือระบบเซ็นเซอร์แม่เหล็กไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงก่อนเกิดแผ่นดินไหวได้ในอนาคตหากพารามิเตอร์เหล่านั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเราสามารถทำนายได้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหว ที่ผ่านมาทีม ยู ที สามารถทำนายการเกิดแผ่นดินไหวได้ล่วงหน้าถึงหนึ่งสัปดาห์แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่กระชั้นกว่านั้น
The most accurate prediction may come just immediately before the earthquake,
เซอร์เกย์ โฟเมลอาจารย์ด้านธรณีฟิสิกส์จาก
but for early warning systems, it is sufficient to have just a little bit of time.
ยู ที ชี้ว่าขณะที่การพยากรณ์ ที่แม่นยำ ที่สุดอาจเกิดขึ้นแบบกระทันหันก่อนเหตุจริงไม่นานแต่ในส่วนของระบบเตือนภัยล่วงหน้านั้นการรู้ก่อนแม้จะเป็นระยะเวลาที่เล็กน้อยก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ปัจจุบันนี้นะครับทีมงานของ ยู ที กำลังติดตั้งชุดทดสอบแนวคิดแบบเรียลไทม์ตามที่ตั้งภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันโดยหวังที่จะพัฒนาความสามารถในการพยากรณ์เหตุแผ่นดินไหวล่วงหน้าให้สูงขึ้นต่อไป ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ผมทรงพจน์สุภาผล
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ระหว่างรอการต่อสายกับทางกรุงเทพนะครับ ปัจจุบันเรื่อง เอ ไอ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ยังจับตาดูเนาะเรารายงานเสมอว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างล่าสุดนี่ก็ใช้ได้
ใช่ ใช่ มีเรื่องของ Microsoft ที่พยายามผลิตเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
ทั้ง อืม อืม
เทสลาซึ่งเรารายงานไปแล้วก็พยายามประประดิษฐ์
ครับ
ปัญญาประดิษฐ์ เอไอ เช่นกันนะฮะ
อืม
แล้วก็มีการพัฒนาซอฟต์แวร์หุ่นยนต์ Humanoid นะฮะที่ชื่อว่า
อืม
Optimus เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะนำมาใช้ในกระบวนการผลิต
อืม
ซึ่งนะนี่
ยอมรับ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีหลายเรื่องที่ติดตามจากวี
สวัสดีครับ
โอ เอ วันนี้ค่ะ
สวัสดี
ฮัลโหล
สำหรับในช่วงที่แน่ใจได้ยินเสียงทางนั้นไหมคะ
ครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินไหมครับคุณศิรัตน์
สวัสสวัสดีค่ะ อุ๊ยดีใจจังเลย คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์
ได้คุยกันสักทีครับ
<laughs> ดิฉันก็พูดคนเดียวนึกว่าไม่มีใครอยากจะคุยด้วยแล้ว
อ๋อ
เมื่อพูดถึงแผ่นดินไหวเมื่อเช้าก็ได้รายงานแผ่นดินไหวที่ไต้หวันเมื่อเย็นวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่มีรายงานความเสียหายอะไรมาหลังจากที่เราติดตามแผ่นดินไหวไต้หวันเมื่อวาน
อืม
ห้าจุดสาม กับ ห้าจุดสอง ค่ะคุณนพรัตน์คุณทรงพจน์
อืม
ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีแผ่นดินไหวต่อเนื่องเลยที่ไต้หวัน่นะฮะ
ก็ ใช
แล้วก็เกิดขึ้นหลายที่ทั่วโลกเลยนะฮะในอเมริกาที่นครนิวยอร์กก็เกิดขึ้นด้วยเมื่อสักประมาณสองสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ใช่ ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร แต่อย่างกรณีไต้หวันนี่คือเขาอยู่ในพื้นที่อะไรนะวงแหวนไฟใช่ไหมฮะก็คือเป็นจุดที่เกิดขึ้นบ่อย ก็เกิดจะเหมือนญี่ปุ่นคือเคยถามเพื่อนที่เป็นเชื้อสายไต้หวันเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นประจำอะฮะเขาก็ชินๆกันบ้างเหมือนกันถ้ามันไม่รุนแรงเหมือนคราวที่แล้วที่ทำให้มีเอ่อความเสียหายมากมายอะครับ
อืม อืม
ค่ะเทสลานี่ปลดคนงานอยู่เป็นระยะไหมคะดิฉันเท่าที่ฟัง
ครับ ใช่
วี โอ เอ รายงาน
ครับ ก็คือปีนี้นะฮะ ก็ปลดไปแล้วเนี่ยเอ่อถ้าตามข่าวนี้ก็หลายพันตำแหน่งด้วยกัน ผู้บริหารระดับสูงหลายคนถูกปลดนะฮะแล้วก็
อืม อืม
เทสลาเขาก็บอกว่าเขาจะนำ นำต้นทุนส่วนที่ลดไปเนี่ยไปพัฒนาด้านอื่น โดยเฉพาะหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับคุณนพรัตน์นะครับฮิวแมนนอยด์ที่ชื่อ
อืม ครับ
Optimus เนี่ยจะนำมาใช้ในกระบวนการผลิต คือต่อไปเนี่ยสายพานการผลิตของ เทสลาเนี่ยจะใช้หุ่นยนต์มากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็แน่นอนคนก็จะลดลงไปอันนี้ก็จะกระทบของการจ้างงานในในส่วนของเทคโนโลยี
อืม อืม
มากขึ้นด้วย
ค่ะ เอาละค่ะนี่เป็นเรื่องราวข่าวคราวที่ วี โอ เอ นำมาเล่าสู่กันฟังทุกเช้ากับเรานะคะ